ทุกคนนี้เป็นเล็บหลังจากผ่านมา1อาทิตย์นะคะ ก็คือครบ1อาทิตย์พอดีเนาะมันก็มีแบบตรงขอบๆอย่างเงี้ยเหมือนพอเล็บเรามันยาวขึ้นมากาวตรงนี้มันก็จะเกี่ยวผมเหมือนกันนะถ้าเกิดแบบเรารวบผมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ไม่ใช่ว่าไปทำที่ร้านแล้วมันจะไม่เป็นนะมันก็เป็นเหมือนกันนะเกี่ยวผมเหมือนกันอีกครั้งแรกที่เราไปทำที่ร้านก็เหมือนตรงนี้เขาทำไม่ดีมันก็เกี่ยวผมเหมือนกันแต่ว่า เราก็ค่อนข้างโอเคกับมันนะแต่ว่าก็มีบางเล็บที่อ้าแล้วเหมือนกันอย่างนิ้วกลางเงี้ยมันอ้าแล้วเห็นปะแต่เราจะเอาออกแล้วแหละเพราะว่าเราตั้งใจจะเอาออกอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราต้องไปทำงานใช่ไหมแล้วเราไม่อยากแบบว่าเล็บยาวสมมติว่า เล็บยาวแล้วเวลาเราไปใส่สมมติว่าใส่ถุงน่องที่กันเส้นเลือดขอดให้ผู้สูงอายุเวลาเราดึงอย่างเงี้ยมันทำให้ เหมือนถ้าเกิดนั่นมันก็จะ งัดเล็บเราให้เล็บเราเจ็บนะเราไม่อยากให้มันเจ็บนะเราก็เลยเดี๋ยวจะถอดออกนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะไปพักร้อนที่ปารีสนะคะเรามี plan จะติดเล็บอันอื่นอยู่แล้วเรามีเซตอื่นที่ถูกใจอยู่แล้วนะคะนี่ ไปปารีสเราจะติดเซตนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้มันดูแบบหรูหราผู้ดีเนาะก็มีอันนี้อยู่แล้วเดี๋ยวก็จะถอดอันนี้นะคะยังไงก็ต้องถอดอยู่แล้วเนาะ ก็ถอดเลย ก็เห็นเขาบอกว่าให้เอาแอลกอฮอล์ฉีด แล้วก็เอาค่อยๆเอาไม้ส้มดันนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะแต่งหน้าเราสกปรกนิดนึงนะ
ตอนที่เอาออกก็ไม่ได้ถือว่าง่ายเลยนะคะ เราฉีดแอลกอฮอล์แล้วมันไม่ออกเราก็เลยลองไปแช่น้ำอุ่นนะคะ มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันก็ค่อยๆแซะค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ
เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากจริงๆแล้วควรจะปล่อยมันไว้ให้มันหลุดเองนะเพราะว่า นี่ข้างนี้เราทาเบสด้วยนะมันเลยแน่นมากจริงๆถ้าเกิดคนทำงานออฟฟิศนี่อยู่ได้2อาทิตย์สบายๆเลยนี่คือแน่นแบบ ไม่มีทีท่าว่าจะออกเลยนะตอนออกก็เอาออกยากนิดนึงนะเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ก็ถ้าเราทำครั้งต่อไปเราน่าจะไม่ทาเบสแล้วเพราะว่าพอทาเบสแล้วมันแน่นมาก แน่นแบบว่า ไม่มีทางออก แต่ว่าครั้งต่อไปเราจะตั้งใจจะไว้3อาทิตย์นะเพราะว่าเราพักร้อน3อาทิตย์ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ รอบนี้ก็จะ พยายามออกให้ได้ก่อน ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปว่าถ้าเกิดเราเอาไว้นานๆมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่ามันน่าจะเอาออกง่ายกว่านี้แต่นี่คือมันแน่นมากเพราะเราทำแค่อาทิตย์เดียวมีนิ้วกลางนิ้วเดียวที่ง้างนะนิ้วอื่นคือแน่นปัก ก็ ถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปได้เราน่าจะติดนิ้วกลางกลับไปใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ หรือไม่ก็ตัดให้สั้นแล้วก็ไปทำงานทั้งอย่างนั้นนะไม่น่าแกะออกเลยเหนื่อยเจ็บด้วย